เกิดกระแสร้อนแรงอย่างมากในกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่แรปเปอร์ชาวเขมรอย่างแวนด้านะคะถูกปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ของโคคาโคล่าค่ะแล้วก็ลบรูปเขาเนี่ยออกจากเพจในทันทีด้วยสาเหตุคาดว่าเกี่ยวกับโพสต์ของแวนด้าค่ะที่มีการโพสต์ถึงเหตุชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งสาเหตุค่ะคาดกันว่านะคะเป็นเพราะว่าแวนด้าเนี่ยได้มีการโพสต์ถึงเหตุชายแดนไทยกัมพูชาค่ะและแน่นอนค่ะว่าเข้าข่ายละเมิดสัญญาพรีเซนเตอร์ระดับโลกนะคะที่เขาต้องการให้มีภาพลักษณ์ในเชิงบวกค่ะและหลังจากที่เรื่องนี้ได้ถูกแชร์ไปวงกว้างค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้มีชาวกัมพูชาหลายคนนะคะไม่พอใจโคคาโคล่าอย่างมากแล้วก็ออกมาประกาศกันค่ะว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะคว่ำบาตรโคคาโคล่านะจนทำให้ฮุนเซนค่ะออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจส่วนตัวในทันทีเลยโดยบอกว่าขอเตือนประชาชนให้ใช้ความรอบคอบไม่ควรเคลื่อนไหวด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียวค่ะและเขาเน้นเลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าแม้โคคาโคล่าจะเป็นแบรนด์จากสหรัฐแต่ผลิตที่ขายในกัมพูชาผลิตโดยแรงงานชาวกัมพูชาและสร้างรายได้ภาษีให้กับรัฐบาลโดยส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศค่ะและยังเตือนอีกว่าถ้าหากโคคาโคล่าถอนตัวออกจากกัมพูชาประเทศจะเป็นฝ่ายเสียหายและศัตรูของประเทศเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ค่ะเขาว่ามางี้นะซึ่งอาจส่งผลต่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและสัมพันธ์ทางทูตกับสหรัฐด้วยและบอกอีกนะคะว่าแม้แต่บริษัทไทยที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชาเนี่ยประชาชนก็ควรรักษาความสัมพันธ์เอาไว้เพื่อประโยชน์ของชาติและหวังว่าแวนด้าเนี่ยจะเข้าใจและก็อดทนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อประเทศชาติค่ะอันนี้ก็เป็นที่ฮุนเซนเขาบอกมานะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ